สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับ กาชาของต้นเดือน สิ้นเดือนนะครับได้มานะครับ ซึ่งกาชานะครับจะมาของจริงในวันที่ 27 นี้ 10 โมงเช้านะครับ ถ้าคุณเข้าเกมมาตอนนี้กาชานี้ยังไม่มานะครับ มันคือกาชาคาดว่ามันคือกาชาทั่วไปนะ ไม่ใช่ฉลองหรือ limited นะครับ กาชาทั่วไปนะครับ ซึ่งมีมา 4 คู่ด้วยกันมาเป็นคู่ๆเลยนะ ก็ได้แก่เป็นมิงโก้คู่ชูก้า 6 ดาว เพโลน่าคู่โมเลีย 6 ดาว เด็กเคนคู่โฮดี้โจน 5 ดาว โมเน่คู่ซีซ่า 5 ดาวนะครับมากัน 4 คู่ด้วยกันนะครับ รอบนี้ ก็เป็นกาชาใหม่ของสิ้นเดือนต้นเดือนเนาะมา เรามาดูหน้าตาแล้วก็สกิลกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ ก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงครับ แถมมีหลายเกมมากๆครับ สินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legend แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา 10 บาทด้วยนะครับ คือคุณแค่จ่าย 10 บาท แล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับ เห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะ แต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดี ลองดูก็ได้ 10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง 300 700 ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับ ก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า combo ของ 4 ตัวนี้คือ combo เกี่ยวกับพวกสถานะ debuff ต่างๆ debuff ก็คือจะเป็นพวกติดพิษ ลดเกราะเพิ่ม turn ช็อตเผาไหม้มือแดง buff บอนนี่อ่อนแรง buff ของเพโลน่าลดโจมตีลดต้านทานประมาณนี้ครับพวกนี้คือสถานะหรือ debuff นะครับ ยิ่งมี debuff พวกนี้เยอะ combo ก็จะยิ่ง buff แรงขึ้นนะครับก็ยิ่งมี debuff เยอะ buff ยิ่งแรงขึ้นประมาณนะครับมาเริ่มดูกันจากเป็นชูก้าคู่กับมิงโก้นะครับ คือชูก้าเนี่ยจริงๆก็คืออายุประมาณ 23-24 นะก็ไม่เด็กหรอกแล้วก็มิงโก้น่าจะประมาณ30กว่าแหละ ก็เป็นพี่น้องได้แต่พอเป็นชูก้าอย่างเงี้ยชูก้าที่เป็นดูเป็นเด็กอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าดูเหมือนพ่อลูกเลยเนาะ <laughs> เหมือนคู่พ่อลูกเลยเนาะภาพเนี่ย มากัปตันของมิงโก้ก็คือ หน้ากากกระดาษจดไม้ตายไวขึ้น1 turn เลือด 1.2 เท่าโจมตี 4.75 เท่าถ้าหากได้แก้วของว่างเปล่า G หรือตรงสีจะเพิ่มโจมตีกลายเป็น 5 เท่า แก้วฟ้าเป็นแก้วตรงสีของทีมถึกขึ้น 20% แล้วก็สามารถล้างปิดไม้ตายทั้งหมดได้ 10 turn อันนี้แจ่มมากเลยเนาะมีการล้าง buff ได้ด้วยถึง 10 turn นะครับทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนชูก้านั้นจะแตกต่างจากมิงโก้ตรงที่แค่ว่าชูก้าไม่มีถึกขึ้นแต่จะเปลี่ยนเป็นว่าจะฮิวเลือด ทุกครั้งที่กด Perfect 0.3 เท่าตอนจบ turn แทนแล้วก็แก้วตรงสีจากสีฟ้ากลายเป็นสีม่วงตรงสีกับทีมครับประมาณนี้ต่างกันแค่นี้แหละ ส่วนของร่างคู่ก็คือร่างคู่นั้นก็จะมีการเพิ่ม damage มากขึ้น ถ้าหากได้แก้วของว่างเปล่า G หรือตรงสีเพิ่ม damage สูงสุดให้กลายเป็น 6 เท่าถ้าหากไม่ได้มาก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 5.25 เท่าให้คุณนะครับนอกนั้นคือเหมือนเดิมเนาะฮิวเลือดแรงขึ้นมาจาก 0.3 เท่ากลายเป็น 0.5 เท่าให้คุณนะครับ ล้าง buff เหมือนเดิมถึกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ กัปตันค่อนข้างจะดูธรรมดาโคตรเลย <laughs> โคตรธรรมดานะครับผมเลยคาดว่านี่น่าจะเป็น 6 ดาวธรรมดาแหละเพราะ skill มันดูโคตรธรรมดานะครับต่อไปคือ skill ไม้ตายคือ ล้างเกราะ barrier 3 turn ทำ damage ใส่ทั้งหมด ซึ่ง damage เนี้ยจะเป็น damage ที่มาจากการทำ damage ศัตรู turn ก่อนหน้านี้แบบเกินกว่าเลือดของศัตรู สมมติ ศัตรูมีเลือดอยู่ที่ 500 คุณกดโจมตีไป turn ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 600 damage ส่วนเกินจาก 500 ก็คือเป็น 100 แต้มใช่ไหมล่ะ คุณตี 600 เลือดบอสอยู่ 500 damage ส่วนเกินคือ 100 เอา damage ส่วนเกินนั้นๆมาเพิ่มด้วย 1 เท่าก็จะเป็น damage ของไม้ตายของคู่มิงโก้ชูก้านะครับ ซึ่ง damage ไม้ตายนี้สูงสุดก็อยู่ที่ 100 ล้านไม่เกินกว่านี้นะครับ เปลี่ยนเป็นร่างคู่2 turn แล้วก็จะมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสายของหน้ากากกระดาษจด1 turn ซึ่งความแรงนั้นขึ้นอยู่กับ debuff หรือผู้สถานะ ต่างๆที่ศัตรูมีอยู่ณตอนนั้นๆ ก็จะหากมี debuff อยู่ที่0ถึง2อัน ก็ buff ไปอยู่ที่ 2.25 เท่า ถ้าหากมี debuff อยู่ที่3ถึง5อัน ก็จะ buff แรงขึ้นกลายเป็น 2.5 เท่า ถ้าหากมี debuff 6ถึง7อัน ก็จะ buff แรงขึ้นไปอยู่ที่ 2.75 เท่าให้คุณนะครับ และก็ถ้าหากนั้นมี debuff เกินกว่า 8 อย่างขึ้นไป ก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff นี้ให้อีก 0.25 เท่า ซึ่งผลนี้จะออกมาต่อเมื่อคุณกดมิงโก้ชูก้าอีกครั้งหนึ่ง หรือมี 2 ตัวอาสมมุติว่า มิงโก้ชูก้าตัวหนึ่งคุณกด buff ไปความแรงสูงสุดอยู่ที่ 2.75 เท่า ตัว 2 กดไปตายซ้ำซึ่งตัว 2 ตอนกด skill ก็คือว่าต้องมี debuff เกินกว่า 8 อย่างขึ้นไป เมื่อมีครบถ้วนกดมาตายซ้ำมา ก็จะมีการทำให้เพิ่มความแรงอันนี้อีก 0.25 เท่า รวมกันกลายเป็น 3 เท่าให้คุณเนาะไม่งงกันใช่ไหม ก็คือว่า <laughs> ยิ่งมี debuff เยอะเอาแกยิ่งมี debuff เยอะ ยิ่งมีการ buff แรงขึ้นเนาะประมาณแล้วกันเนาะจะได้ไม่งงกัน debuff เยอะยิ่ง buff แรง เพราะงั้นถ้าหาก debuff น้อยก็ buff เบาใช่ไหมล่ะ นี่แหละคือข้อที่เรียกว่าเป็นข้อที่ทำให้คู่เนี้ยดูเล่นยากขึ้นมา เหมือนกันนะ เพราะถ้าหากไม่มี debuff เลยมัน buff แค่ไป 2.25 เท่าเอง มันก็ไม่แรงมากอะเนาะ เพราะงั้นต้องการเล่นให้เทพให้เก่งต้องมี debuff เยอะๆของ combo ไอ้คู่นี้นะ skill ยังไม่จบนะครับ ก็จะมีการทำให้ศัตรูถ้าหากกัปตันเป็นสายของหน้ากากหรือกระดาษจด จะทำการติด buff บอนนี่ใส่ไป buff บอนนี่ของบอนนี่ม่วงใหม่อ่ะนั่นแหละ ผมขอเรียกว่า buff อ่อนแรงแล้วกันนะ buff อ่อนแรงนะครับ ทำการติด buff อ่อนแรงไป อยู่ที่ 1.5 เท่า คือศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นอีก 1.5 เท่านะ buff อ่อนแรงเนี่ย แล้วก็ทหารนะครับมี buff มือแดงอยู่แล้ว ก็จะมีการเพิ่มความแรงให้1.25 เท่าให้คุณ1 turn นะ คือว่ากัปตันเป็นสายของหน้ากากหรือกระดาษจดก็จะมีการ buff อ่อนแรงให้ไป1 turn ให้คุณนะครับ ส่วน skill ของเปลี่ยนตัวธรรมดาก็คือจะมีการล้างของใบกัปตันตัวเองออก 99 turn เปลี่ยนแก้ตัวเองรวมถึงมืดมนตัวเองเนี่ยกลายเป็นตรงสี แล้วก็จะมีการ buff มือแดงศัตรูทั้งหมดอีก 1.25 เท่า 1 turn นะ แค่เปลี่ยนตัวก็ buff มือแดงแล้ว อันนี้แจ่มมากเลยนะ เปลี่ยนตัว buff มือแดง แล้วก็จะมีการลดโจมตีศัตรูทั้งหมด 20% 1 turn นะครับ ก็เป็น buff เดียวกับไอ้เจ้าโคบี้คุงมั้ง ตัวฟรีก่อนหน้านี้ buff ลดโจมตีลงไป 20% 1 turn นะครับ นี่ก็มี debuff กี่อย่างละ skill ไม้ตายก็คือจะมีการ debuff 1อย่างใช่ไหม skill เปลี่ยนตัว debuff 2อย่างรวมกันคือ 3 อย่างแล้ว ตัวของมิงโก้คู่เองสามารถทำ debuff ได้ 3 อย่างนะครับมือแดงอ่อนแรงลดโจมตีนะครับ ส่วน skill ของซูเปอร์เปลี่ยนตัวก็คือจะมีการ buff มือแดงได้แต่แรงขึ้นแถมมือแดงนั้นจะเป็นมือแดงแบบที่ทะลุ6เหลี่ยมด้วย ความแรงมือแดงอยู่ที่ 1.75 เท่านะครับแล้วก็จะมีการลดโจมตีเพิ่มขึ้นจาก 20 กลายเป็น 50% ให้1 turn นะครับ รวมกันมิงโก้มี debuff อยู่ที่ 3 อย่างแล้วนะ ต่อไปก็คือเอาหมดแล้วนี่หว่า skill super ไม่มีนะครับก็เป็น 6 ดาวน่าจะธรรมดาแหละ โดยรวมของการลงด่านของมิงโก้คู่ชูก้านั้นค่อนข้างจะ ธรรมดา ธรรมดาแบบจ๋าๆเลยอ่ะคือมันเล่นได้แหละโอเคมันเล่นได้ เล่นดีแหละแต่ combo อาจจะยากสักหน่อยตรงที่ว่าต้องมี debuff สถานะเยอะๆถึงจะ buff แรงขึ้นเนาะถ้าหากแค่ตัวมันเองเนี่ยมันมีแค่ debuff แค่3อย่างไงก็จะ buff ได้ไม่แรงมากแต่ถ้าหากเอาเจ้าคู่นี้ไปเล่นในโหมดของ super boss แล้วทำหน้าที่เป็นตัวละครติด debuff เนี่ยมันแจ่มนะเพราะ debuff มันเนี่ยคือมีทั้งอ่อนแรงทั้งมือแดงไง และแค่เปลี่ยนตัวก็ buff มือแดงได้แล้วถือว่าค่อนข้างจะแจ่มตรงนี้อยู่นะ อย่ามองข้ามแล้วกัน เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะพอได้ใช้งานอยู่แหละแต่อาจจะไม่ได้ว้าวเหมือนพวก limited หรือฉลองก่อนหน้านี้แค่ว่าพอได้ใช้งานอยู่แหละมั้ง <laughs> และมั้งนะครับมิงโก้ชูก้าครับส่วนในโหมดของ PVP เป็นสายของ หน้ากากแล้วก็กระดาษจดนะครับก็จะเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็ว ศัตรูสายของธงจะโดนลดเลือดลงไปนะครับเอามาใส่ debuff ใส่สาย ธงนะครับ skill มาตรก็คือศัตรูระยะกว้างครับก็จะมีการทำ damage over time ให้ 10 วิ แล้วก็ศัตรู 2 ตัวที่เป็นสาย debuff สายกับไอ้เจ้ามิงโก้แหละที่เป็นรูปของเหมือนคล้ายพระอาทิตย์อะ สาย debuff นะ ศัตรู 2 ตัวสาย debuff โอกาส 100% ทำให้ติดโซ่ 10 วินะครับ ส่วนของ GP กับตันก็คือสีม่วงเพิ่มโจมตีเพิ่ม ไม้ตายไวขึ้นนะครับหน้ากากกระดาษจดเพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วเพิ่ม cri skill ก็คือจะออกมาเมื่อโดน damage ครบ 20,000 ขึ้นไป skill ก็คือศัตรูทั้งหมดโอกาส 100% ติดช็อต 15 วิ ลดความเร็ว 30 วิ damage over time 30 วินะครับ สายของหน้ากากแล้วก็กระดาษจดนะ กระดาษจดจะได้ เพราะหน้ากาก ปัจจุบันมันเป็นหน้ากากว่าหน้ากากฟ้าหน้ากากม่วงไง และตัวคู่อ่ะเน้นย้ำว่าตัวคู่ในโหมดของ PVP อ่ะมันจะนับว่าเป็นไร้สีนะครับ ไร้สีนะในโหมดของ PVP เนี่ยถึงมันจะมีสีม่วงสีฟ้าเหอะแต่ในโหมดของ PVP เนี่ย ตัวคู่นับว่าเป็นไร้สีนะ ประมาณนี้ครับชูก้ากับมิงโก้ครับ ต่อไปคือเป็นเพโลน่าคู่กับโมเลียนี่ก็เหมือนพ่อลูกเลยนะ พ่อลูกนะครับโมเลียแล้วก็เพโลน่ากัปตันของโมเลียคือ สายของหน้ากากกระดาษจดนะครับมาแต่มาขึ้น1 turn เพิ่มเลือดไป 1.3 เท่า เพิ่มโจมตี 4.5 เท่า แล้วก็เพิ่มโจมตีศัตรูที่ติด มือแดงติดเพิ่ม turn ติด ช็อตติดพิษติดลดเกราะ เพิ่มขึ้น 1.15 เท่านะครับก็คือว่ายิ่งติดพวก debuff สถานะ คู่โมเลียเพลน่าก็ยิ่งตีแรงขึ้นเนาะ แล้วก็แก้วเนื้อแก้วตรงสีของทีมนะครับ กัปตันของเพลน่าก็เหมือนกันเลยจะต่างตรงที่ว่าถ้าหากติดพวก debuff จะตีแรงขึ้น 1.2 เท่า debuff ตรงนี้ของเพลน่าจะเป็นแค่ debuff เพลน่านะ ถ้าหากติด debuff เพลน่าเนี่ยตัวนี้จะตีแรงขึ้นอีก 1.2 เท่าแล้วแก้วของ TND เป็นแก้วตรงสีของทีมนะครับ ส่วนร่างคู่ก็คือ จะเพิ่มโจมตีไป 5 เท่า แล้วก็ถ้าหากติด debuff พวกมือแดงลดเกราะติดพิษ ติดช็อตอะไรอย่างนี้ ก็เพิ่มโจมตีไป 1.04 เท่า แล้วก็ ถ้าหากยิ่งมี debuff ยิ่งมี debuff เยอะโจมตีก็ยิ่งมากขึ้น ซึ่ง ถ้าหากสมมุติมี debuff 7 อย่าง โจมตีก็จะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 6.579 เท่านะครับก็จะยิ่งมากขึ้นเลยเนาะยิ่งมี debuff เยอะโจมตียิ่งมากขึ้นซึ่งมันคล้ายกับเจ้ามิงโก้เลยที่ว่า debuff เยอะยิ่ง buff แรงขึ้นอันนี้เหมือนกันยิ่ง debuff เยอะโจมตียิ่งมากขึ้น debuff 7 อย่างโจมตีไปถึง 6.579 เท่านะครับ แล้วก็จะมีแก้วเนื้อทีมดีตรงสีของทีมนะประมาณนี้ครับก็เป็นสายที่ว่ายิ่งดี debuff เยอะยิ่งตีแรงเนาะ ส่วน skill ก็คือ ทำ damage ลดเลือดไป 10% ใส่ทั้งหมดนะครับ สายของหน้ากากกระดาษจด buff โจมตีให้1 turn ซึ่งความแรงของ buff โจมตีนั้นขึ้นอยู่กับ debuff ที่มีอยู่ณตอนนั้นๆเหมือนกับมิงโก้คูชูก้าเลย มี debuff อยู่ที่0ถึง2อัน buff ไป 2.5 เท่ามี debuff อยู่ที่3ถึง5อัน buff ไป 2.75 เท่ามี debuff อยู่ที่6ถึง7อันก็ buff ไป3เท่าถ้าหากมี debuff มากกว่า8อันขึ้นไปเมื่อกดไม้ตายซ้ำหรือมีตัว2กดซ้ำไปก็จะเพิ่ม buff โจมตีเพิ่มขึ้นไปอีก 0.25 เท่าให้คุณนะครับ ประมาณนี้เหมือนของมิงโก้คู่ชูก้าเลยนั่นแหละ แล้วก็จะมีการล้าง buff ของโซ่แล้วก็เผาไหม้6 turn มีการติดไม่ใช่ จะมีการ buff โจมตีศัตรูที่ติดมือแดงกับติด buff เพโลนา แรงขึ้น 2.5 เท่าให้1 turn แล้วก็ทำให้ศัตรูทั้งหมดนั้นติดช็อต2 turn นะครับเปลี่ยนไปร่างคู่2 turn นะมีติดช็อตมี buff โจมตีพวกมือแดงพวกเพโลนาแรงขึ้นประมาณนี้ครับ ก็แจ่มเหมือนกันนะ ส่วนการเปลี่ยนตัวคือเปลี่ยนตัวธรรมดา ทำให้ศัตรูทั้งหมดติด buff เพโลนา1 turn buff เพโลนาก็คือสามารถลดโจมตีลดป้องกันได้ 20% นะครับ1 turn นะ แล้วก็จะสามารถลดต้านทานของสายหน้ากาก กระดาษจดได้อีก 15% 1 turn heal เลือด 2,000 นะครับ ส่วนซุปเปอร์เปลี่ยนตัวก็คือจะ buff เพโลนาแบบทะลุ6เหลี่ยมได้1 turn ลดต้านทานได้ 25% 1 turn heal เลือด 8,000 นะครับ คือสาย debuff เหมือนคู่ของมิงโก้คู่ชูก้านั่นแหละ แล้วก็มี debuff รวมกันอยู่ที่ 3 อย่างเท่ากันนะครับ เท่ากันเลย มิงโก้ชูก้า 3 อย่าง โมเลียเพโลน่าก็ 3 อย่างเท่ากันเลย ก็จะมีเป็นช็อต มีเป็น buff เพโลน่ามีเป็นลดต้านทานเนาะ3 อย่างเท่ากันเลย ซึ่งถ้าหากมองในมุมของ debuff ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ เอาไปติด debuff นู่นนี่นั่นเนาะแจ่มมากครับ สาย debuff ดูดีใช้ได้นะ ส่วนในโหมดของ PVP ก็เป็นสายของหน้ากากกระดาษจดนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วไม้ตายไวขึ้นนะครับไม้ตายก็คือ ศัตรูระยะกว้างนะครับ จะถูกลดโจมตีไป 20 วิ ทำ damage ไป 2,500 สายของหน้ากากกระดาษจด buff โจมตี 20 วิฮิวเลือด 2,500 นะครับ ส่วนของ GP กัปตันก็คือสายของหน้ากากกระดาษจดเพิ่ม cri เพิ่มความเร็ว เพิ่มโจมตี สาย ศัตรูสายธงถูกลดเลือด ลดโจมตี ลดป้องกัน คือกะเอามาฆ่าธงว่างั้น เอามาฆ่านิกะแหละ <laughs> ตรงๆนะ คือนิกะตัวเดียวที่มันเลงอยู่ไอ้ลุงอะ แล้วก็ skill ก็คือศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือดสูงสุด ถูกลดโจมตีไป 20 วิ แล้วก็ ศัตรูที่มีเลือดน้อยสุดนะครับ จะมีการ buff โจมตีให้ฮิวเลือดให้ 50% นะไอ้ฝั่งเราสิ หนึ่งตัวนะฮิวเลือดให้ buff โจมตีให้นะครับ ประมาณนี้ มันน่าใช้งานไหม ถ้าหากคุณมีครบอ่ะ มันเอาไป combo กันได้ดีนะ แต่ถ้าหากมีตัวเดียวอ่ะ ถ้ามีตัวเดียวก็เอาไปเล่นแบบว่าใส่ debuff ไปทำให้เราตีแรงขึ้นอะไรงี้ก็พอได้อยู่นะสาย debuff เนี่ยคือ ความ debuff ของ2ตัวเนี้ย มันดี เพราะตัวละครหนึ่งตัวที่จะมี debuff เยอะอย่างเงี้ยมันหายาก ไม่น่ามีเลยซ้ำมั้งหนึ่งตัวที่มี debuff ถึง3อย่างเนี่ย มุมมองของด้าน debuff เนี่ยมันดีโคตรๆเลยนะ เพราะเอาไปใส่ debuff ทำให้เราตีแรงขึ้นทำ damage ได้มากขึ้น ถือว่าตรงจุดเนี้ยดีมากๆเลย แต่แค่ว่าโดยรวมทั้งหมดของมันเนี่ยมันดูแอบเล่นยากนิดนึง แล้วก็ดูอาจจะไม่ว้าวเหมือนพวกตัวละครก่อนหน้านี้ สักเท่าไหร่นะครับ ส่วน 5 ดาวอย่างไอ้เจ้า แดกเคนกับโฮดี้โจนตรงๆนะผมชอบชื่อมากเลยแดกเคน มันดูเท่อะ <laughs> แดกเคนแล้วก็โฮดี้โจนนะครับนี่เป็นโฮดี้โจน ที่ กี่ปีแล้ววะที่ไม่ได้ออกมา <laughs> คิดถึงเหมือนกันนะโฮดี้โจนนะทั้งในมังงะอนิเมะและในเกมเนี่ยนี่คือเป็นครั้งแรกๆในรอบประมาณ 3-4 ปีแล้วมั้งที่โฮดี้โจนแล้วก็เดคเคนเนี่ยออกมาเนี่ย คิดถึงเหมือนกันนะ skill คือสายของหน้ากากกล้าม ไม้ตายไวขึ้น2 turn super เปลี่ยนตัวไวขึ้น2อัน ทำ damage 150 เท่า สีฟ้าใส่ทั้งหมดนะครับแบบทะลุเกราะด้วย แล้วก็ ลดเกราะศัตรูทั้งหมดลง 50% 3 turn แบบทะลุ6เหลี่ยมนะโอ้แจ่มฮะ ลดเกราะได้แต่ลดแค่ 50% นะทะลุ6เหลี่ยม3 turn นะครับ buff damage ตอนจบ turn สีฟ้า150 เท่า3 turn buff เพิ่มค่า chain แบบบวก 1.0 เท่า3 turn เปลี่ยนแก้วของสายหน้ากากกล้ามทั้งหมดรวมมืดมนเป็นตรงสีให้คุณนะครับประมาณนี้แจ็คเก็ตแล้วก็โฮดิโจครับ สุดท้ายจะเป็นโมเน่คู่กับซีซ่านะครับ skill มี2ขั้นขั้นหนึ่งก็คือ ล้างช็อต2 turn สายอาซีม่วง กระดาษจดหน้ากาก buff เอฟเฟกแก้วไป 1.75 เท่า1 turn ลดต้านทานสีฟ้าลง 10% นะครับ1 turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดแบบสุ่มนะครับลดแก้วทั้งหมด1 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของหน้ากากทำให้ทั้งหมดติดพิษนะครับศัตรูทั้งหมดติดพิษนะ ขั้น2ก็คือล้างช็อต4 turn buff ทำให้แก้วตรงสีออกบ่อยขึ้น1 turn สีม่วงกระดาษจดหน้ากาก buff เอฟเฟกแก้วไป 2.25 เท่าให้1 turn ลดต้านทานสีม่วงไป 10% 1 turn ขั้น1สีฟ้าขั้น2สีม่วง อ๋อ combo กันโอเค แล้ว เดี๋ยวบูดไปหนึ่ง <laughs> ผมเข้าใจแล้ว ขั้น1คือต้านทานสีฟ้า 10% ขั้น2คือสีม่วง 10% นะ แล้วก็ถ้าหากกัปตันเป็นสายของหน้ากากทำให้ศัตรูทั้งหมดติด เพิ่ม turn แบบทะลุ6เหลี่ยมให้1 turn แล้วก็ถ้าหากเรามีเลือดมากกว่า 61% ขึ้นไป ลดเลือดเราลงมา 60% และไม่ตายไวขึ้นอีก7 turn combo ของตัวเนี้ยมันคือการทำให้เรากด skill 2ครั้ง skill ขั้น1เนี่ย cooldown 7 turn ขั้น2คือ13 turn เมื่อคุณกด skill ขั้น2ไป สามารถล้างช็อต6 turn นะจำไว้ก่อนคิดไว้นะ6 turn นะ แล้วก็ลดต้านทานของสีม่วงลง 10% แล้วสามารถทำให้เพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดด้วย1 turn เพิ่ม turn ได้ ลดต้านทานได้สีม่วงล้างช็อต1 turn และเมื่อกดไม้ตายไปปุ๊บ เลือดมากกว่า 60% ขึ้นไป ไม้ตายตัวเองไวขึ้นอีกรอบหนึ่ง7 turn พอ7 turn ปุ๊บกลายเป็นขั้น1ขั้น1กดซ้ำไปล้างช็อตเพิ่มอีก2 turn รวมกันกลายเป็น6 turn แล้วก็ขั้น2สามารถลดต้านทานของสีฟ้าได้ 10% ไอ้ขั้น1ขั้น1สีฟ้า 10% ขั้น2สีม่วง 10% ซึ่ง ทั้งฟ้าและม่วงนี้ไม่ทับกันสามารถใส่ debuff ได้พร้อมกัน โดยที่ว่าคู่นี้รวมกันกลายว่ามี debuff 2อย่างและสีฟ้า 10% สีม่วง 10% แล้วก็ขั้น1ทำให้ติดพิษได้1 turn ขั้น2ทำให้ติดเพิ่ม turn ได้1 turn รวมกันตัวนี้มี debuff ถึง4อย่างด้วยกัน4อย่างเลยนะ ทั้ง เพิ่ม turn ทั้งพิษ ทั้งลดต้านทานสีฟ้าลดต้านทานสีม่วงรวมกันคือ4อันนะครับ combo มันแจ่มเลยนะ4อันเนี่ย ก็ถือว่า ถ้าหากคุณมีครบเลยอะ <laughs> มีเป็น2ตัวใหม่แล้วก็5ดาวใหม่ทั้งคู่เนี่ยมีครบเลยนะ combo คุณนั้นจะมี debuff รวมกันอยู่ที่ คู่นี้4อันนี้1ใช่ไหมเอาใหม่ดิ คู่ทีซ่ามี4คู่ของโฮดี้โจนมี1 5และ5อันแล้วก็คู่ของ โมลีเพลน่า3คู่ของมิงโก้คู่ชูก้าอีก3กลายเป็นทั้งหมดคือ11 debuff 11 debuff ครับ โคตรเยอะมากๆผมอยากเห็นแล้วว่าศัตรูที่โดนเนี่ย แม่งคงมีไอ debuff ด้านบนเนี่ยพรึบเลย <laughs> คงมีโชว์กันพรึบพรับแน่ๆครับ ทั้งหมด combo นี้คือ debuff 11 อันนะครับโอ้โหเวอร์วังอลังการ debuff อย่างเยอะถือเป็น combo ใหม่เนาะ debuff เยอะเก่งขึ้นก็ถือว่าแจ่มดีนะในมุมมองของพวก debuff นะครับประมาณนี้ครับ6ดาวใหม่5ดาวใหม่เนาะซึ่งควรเปิดไม้ยังไงก็รอพรุ่งนี้เนาะข่าวสารทางการมานะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับเสียงหาย